การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นการยาก และการที่จะดำรงชีวิตให้เป็นอยู่ด้วยความบริสุทธิ์ มีจิตใจสูงส่ง มั่นคงในคุณธรรม ดำเนินอยู่บนเส้นทางการสร้างบารมี เส้นทางแห่งอริยมรรค ของพระอริยเจ้าให้ได้ตลอดนั้น ก็ไม่ใช่ เรื่องง่ายๆเลย ผู้มีบุญ มีดวงปัญญาบริสุทธิ์ มีดวงใจที่ผ่องใสเท่านั้นแหละ จึงจะใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่า เดินหน้าไปสู่จุดหมายปลายทาง ได้อย่างถูกต้องปลอดภัย เพราะฉะนั้น เราจะต้องสั่งสมบุญให้มากๆจะต้องมีความหนักแน่น ตั้งมั่นอยู่ในเส้นทางแห่งความดี รักในการประพฤติปฏิบัติธรรม หมั่นนั่งธรรมะทุกๆวัน อย่าขาดเลยแม้แต่วันเดียว ต้องตั้งใจมั่นอย่างนี้ จึงจะพบกับความสุขสวัสดี ได้ที่พึ่งที่ระลึกภายใน คือพระรัตนตรัยกันทุกคนนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ใน อนุตตริยสูตรว่า ภิกษุทั้งหลาย คนบางคนในโลกนี้เนี่ย ไปดูรัตนะ คือช้างบ้าง ไปดูรัตนะ คือม้าบ้าง ไปดูรัตนะคือแก้วมณีบ้าง หรือไปเพื่อเห็นรัตนะสูงต่ำ ไปเพื่อเห็นสมณะ หรือพราหมณ์ผู้ปฏิบัติผิด ภิกษุทั้งหลาย ความเห็นนั้นมีอยู่ เราไม่กล่าวว่าความเห็นนั้นไม่มี ก็แต่ความเห็นนั่นแล ยังทราม เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ประเสริฐ ไม่ประกอบไปด้วยประโยชน์ ย่อมไม่เป็นไปเพื่อนิพพิทา เพื่อวิราคะ เพื่อนิโรธะ เพื่ออุปสมะ เพื่อปัญญา เพื่อสัมโพธยะ เพื่อพระนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย ส่วนชนใดแล มีศรัทธาตั้งมั่น มีความฉันทะตั้งมั่น ในพระรัตนตรัยโดยส่วนเดียว เลื่อมใสยิ่งแล้ว ไปเพื่อเห็นตถาคต หรือสาวกของตถาคต ภิกษุทั้งหลาย บรรดาการเห็นทั้งหลาย ที่ชนมีศรัทธาตั้งมั่นเลื่อมใสยิ่งแล้วไปเพื่อเห็นตถาคต หรือสาวกของตถาคตนั่น ชื่อว่า เป็นศรัทธาที่ยอดเยี่ยม ย่อมเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย เพื่อความก้าวล่วงซึ่งโสกะ และปริเทวะ เพื่อความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งทุกข์ และโทมนัส เพื่อบรรลุญาณธรรม เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย นี้เราเรียกว่า ทัศนานุตริยะ คือการเห็นอันยอดเยี่ยม ทุกชีวิตที่เกิดมาในโลกนี้ ต่างก็มีความเห็นที่แตกต่างกันออกไป เช่น หลายคนเคยบอกว่า มนุษย์มีต้นกำเนิดมาจากลิง บ้างก็บอกว่า มนุษย์เกิดมาจากปากของพรหมเป็นต้น ส่วนว่าจะเชื่อถือกันอย่างไรนั้น ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล แต่อย่างไรก็ตาม ความเชื่อเหล่านั้น หาได้ทำให้คนเชื่อ ไปสู่สวรรค์และนิพพานไม่ โดยเฉพาะความเชื่อที่ไม่ทราบต้นเหตุเหล่านี้นะ จะถูกหรือผิด ก็ไม่มีใครสามารถ ระบุชี้ชัดลงไปได้ นอกจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งสำคัญ ความเชื่อที่จะทำให้เราบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากวงเวียนของวัฏฏะได้ ต้องเป็นความเชื่อที่ประกอบไปด้วยปัญญาบริสุทธิ์ ต้องอยู่บนพื้นฐานของสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้อง เมื่อ เรามีความเชื่อที่ถูกต้องร่องรอยแล้ว ความเชื่อนั้น จะปรุงแต่งใจของเรา ให้เป็นความศรัทธามั่น ไม่คลอนแคลน เมื่อศรัทธาเราเลื่อมใส เปี่ยมล้น จะทำบุญทำกุศลอะไร ก็จะมีพลานิสงส์มาก และจะสามารถนำเรานำไปสู่ จุดสูงสุดของชีวิต คือการได้บรรลุธรรมาภิสมัยได้ เหมือนเรื่องของพระอรหันต์รูปหนึ่ง ท่านมีความเชื่อ มีความศรัทธาอย่างแรงกล้า ท่าน เริ่มต้นด้วยความศรัทธาเลื่อมใส ในพระบรมศาสดา มีความเชื่อว่าการได้เห็น ได้ศรัทธาในพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้มีลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนสามสิบสองประการ และอนุพยัญชนะ แปดสิบ มีพระรัศมีแผ่ซ่านออกจากพระวรกาย ข้างละหนึ่งวา ถือเป็นทัศนานุตริยะ คือ เป็นการเห็นอันยอดเยี่ยม ที่ประเสริฐยิ่งกว่าได้เห็น สิ่งอื่นใดในโลก เพียงแต่ท่าน ได้วางความเลื่อมใสศรัทธา ในพระรัตนตรัย ที่เป็นไปในภายนอกเท่านั้น ยังไม่ถึงแก่นของพระรัตนตรัยภายในว่า เป็นที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุดได้อย่างไร ท่านบอกตัวเองว่า ถ้ายังเป็นคฤหัสถ์ผู้อยู่ครองเรือน ก็จะไม่มีโอกาสได้พบเห็นพระบรมศาสดาเป็นประจำ จึงตัดสินใจออกบวชเป็นพระภิกษุ เพื่อที่จะได้ใกล้ชิดพระพุทธองค์ แต่ถึงกระนั้นท่านก็ไม่ยอมลงมือปฏิบัติธรรม แต่แต่เฝ้าติดตามดูพระรูปอันงดงาม ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทั้งเช้าและเย็น เห็นแล้วก็มีความสุขใจ ไม่รู้สึกเบื่อหน่ายในการเฝ้าดู พระวรกายของพระองค์ พระบรมศาสดาทรงทราบกิริยาของท่าน ว่าเลื่อมใสในฐานะที่ไม่ควรเลื่อมใส คือเลื่อมใสในพระวรกาย ที่ประกอบไปด้วยขันธ์ห้า อันตกอยู่ในไตรลักษณ์ เลื่อมใสในสิ่งที่ หาสาระแก่นสารไม่ได้ ไม่ได้มีความเลื่อมใสในธรรมปฏิบัติของพระองค์ คือ ไม่ได้ตั้งใจปฏิบัติ เพื่อให้เข้าถึงแก่นแท้ ของพระรัตนตรัยภายในเลย มีแต่ ธรรมกายอันสว่างไสวอยู่ภายในเท่านั้น ที่เป็นขันธวิมุตติ หลุดพ้นจากขันธ์ทั้งห้า แต่เป็นธรรมขันธ์ ซึ่งเป็นธาตุล้วนๆธรรมล้วนๆเป็นกายที่เที่ยงแท้ เป็นสุขล้วนๆเป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสอย่างแท้จริง เป็นสิ่งที่จะต้องปฏิบัติให้เข้าถึงให้ได้ เพราะเมื่อเข้าถึงแล้วจะเข้าใจคำว่าเลื่อมใสมากขึ้น คือ เลื่อมหมายถึงแวววาวราบเรียบ ไม่ขรุขระ ใสคือไม่ขุ่นมัว นั่นคือใจของเราจะมีแต่ความสะอาดบริสุทธิ์ เกลี้ยงเกลา ไม่มีอะไรมาทำให้ขุ่นมัวอีกต่อไป จึงเป็นใจที่มีความสุขล้วนๆไม่มีทุกข์เจือปนเลย นี่ก็เป็นเพียงความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ก็ยังมีความลึกซึ้งถึงเพียงนี้ทีเดียวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น แม้พระองค์จะทรงทราบว่า พระภิกษุรูปนี้ ท่านมีความศรัทธายังไม่สมบูรณ์ ก็อาศัยมหากรุณา ทรงรอคอยความแก่รอบแห่งญาณของท่าน ถึงแม้ว่าท่านจะเที่ยวติดตาม ไปดูรูปกายทุกๆวัน วันละหลายๆเวลา พระองค์ก็ไม่ได้ตรัสสอนอะไร จนถึงวันหนึ่ง เมื่อญาณท่านแก่รอบเต็มที่ พระองค์จึงตรัสว่า ดูก่อนวักกะลิ จะมีประโยชน์อะไรที่เธอ ต้องมาดูร่างกายอันเปื่อยเน่านี้ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม ความหมายที่ลึกซึ้งก็คือว่า ผู้ใดเห็นธรรมกายผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคต เพราะตถาคตคือธรรมกายนั่นเอง แม้พระพุทธองค์จะตรัสสอนอย่างนี้ พระเถระก็ไม่อาจ จะละการมองดูพระบรมศาสดา แล้วก็ได้คิด แยกย้ายไปบำเพ็ญสมณธรรม เหมือนภิกษุรูปอื่นๆพระองค์จึงทรงดำริว่า ภิกษุนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้ความสังเวช ก็จะไม่ได้ตรัสรู้แน่ เพราะใกล้วันเข้าพรรษา พระองค์ยังขับไล่พระเถระให้ไปอยู่ที่อื่น พระวักกะลิก็น้อยใจ จึงขึ้นไปบนยอดเขาคิชกูฏ หมายใจว่า จะกระโดดลงมาเพื่อฆ่าตัวตาย พระบรมศาสดาทรงทราบด้วยพุทธญาณ ก็ทรงดำริว่า ภิกษุนี้ เมื่อไม่ได้รับความเบาใจจากเรา ก็จะทำให้อุปนิสัยแห่งมรรคผลนิพพานพินาศไป จึงเปล่งพระโอภาสไปปรากฏ ต่อหน้าพระเถระ ตรัสว่า ภิกษุ ผู้มากไปด้วยความปราโมทย์ เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จะพึงบรรลุสันตบท อันเข้าไประงับสังขารเป็นสุขได้ แล้วทรงเหยียดพระหัตถ์ตรัสว่า มานี่เถิดวักกะลิ พระเถระเกิดอุเพงคาปิติว่า พระบรมศาสดา ทรงตรัสเรียกเราแล้ว ก็คิดว่า จะไปทางไหนดีหนอ พระพุทธองค์ทรงลอยอยู่กลางอากาศ เมื่อไม่รู้หนทางที่จะไปเฝ้า จึงอาศัยความศรัทธา ที่เต็มเปี่ยมในพระพุทธองค์นั่นแหละ ทำให้กายเบาใจเบา ครั้นกายฟ่องเบา ท่านก็สามารถเดินไปในอากาศได้ ขณะที่เท้าข้างหนึ่ง เหยียบบนพื้น อีกข้างหนึ่งก้าวไปในอากาศ ท่านข่มปิติในอากาศได้ ก็บรรลุพระอรหันต์ พร้อมด้วย ปฏิสัมภิทาญาณสี่ ในอาการนั้นแหละ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านได้รับแต่งตั้ง จากพระพุทธองค์ว่า เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นศรัทธาทิมุตติ คือหลุดพ้นด้วยศรัทธา เห็นไหมจ๊ะ ว่าลำพังเพียงความศรัทธา เลื่อมใสในพระรัตนตรัยที่สมบูรณ์ ก็ยังต้องเป็นศรัทธา ที่เป็นไปเพื่อให้เกิดมรรคผลนิพพาน ไม่ใช่ศรัทธาเพียงผิวเผินเท่านั้น ลูกทุกคนก็เหมือนกันนะจ๊ะ ลำพัง เพียงศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ในหลวงพ่อวัดปากน้ำ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย หรือคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้เป็นครูบาอาจารย์ของเรา เพียงอย่างเดียวนั้นไม่พอ ต้องปฏิบัติให้เข้าถึงแก่นของพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งความศรัทธาเลื่อมใส คือ ให้เข้าถึงธรรมกายภายในด้วย เมื่อนั้นแหละ ศรัทธาของเราก็จะเป็นอจลศรัทธา ไม่คลอนแคลนกันอีกต่อไป ดังนั้น ให้ลูกๆหมั่น รักษาศรัทธา เอาไว้ให้ดีนะจ๊ะ และก็หมั่นฝึกฝนใจ ให้หยุดนิ่ง ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่าจะเข้าถึง พระธรรมกาย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึก ภายในกันทุกคนนะจ๊ะ ท้ายที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์